ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเป็นการอัปเดตข้อมูลล่าสุดเลยนะครับในมาตรการม33เรารักกันสำหรับพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 นะครับเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดนะครับ สำหรับในโครงการม33เรารักกันนะครับข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะครับโครงการนี้เนี่ยเป็นการช่วยเหลือเยียวยาแบ่งเบาภาระค่าครองชีพสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ทุกคนเลยนะครับ โดยผู้ประกันตนมาตรา 33 จะได้รับสิทธิ์ เงินคนละ 4,000 บาทโดยเขามีเงื่อนไขดังนี้นะครับ 1เนี่ยมีสัญชาติไทย 2 เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 3 ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 4 ไม่มีเงินฝากในสถาบันการเงินรวมกันเกิน 500,000 บาทนะครับช่องทางการรับเงินเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเพราะฉะนั้นเขาให้ พี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ประกันตนทุกคน ที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 นะครับ กำหนดการลงทะเบียนโครงการม33เรารักกันนะครับการลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์นะครับในขั้นตอนที่1เนี่ยก็จะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ 21 กุมภาพันธ์ ถึง 7 มีนาคม 64 โดยลงทะเบียนผ่าน เว็บไซต์และตรวจสอบการได้รับสิทธิ์ที่ www.m33 เรารักกัน .com ขั้นตอนที่2นะครับในวันที่ 15 ถึง 21 มีนาคม 64 เนี่ย กดใช้งานและกดยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับในขั้นตอนที่ 3 ก็จะได้รับเงิน สัปดาห์ละ 1,000 บาทนะครับในวันที่ 22 29 มีนาคมและ 5 และ 12 เมษายน 64 ในขั้นตอนที่ 4 นะครับ 22 มีนาคมถึง 31 พฤษภาคม 64 ก็จะเริ่มใช้จ่ายในการซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าภายใต้โครงการเราชนะนะครับก็คือรับเงินตั้งแต่ 22 เนี่ยก็เริ่มใช้เงินได้เลยนะครับ ต่อมานะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแล้วไม่ผ่านเนี่ยก็สามารถที่จะขอทบทวนสิทธิ์ได้นะครับ ในขั้นตอนที่1เนี่ยขอทบทวนสิทธิ์ระหว่างวันที่ 15 ถึง 28 มีนาคม 64 นะครับ ขั้นตอนที่ 2 วันที่ 5 ถึง 11 เมษายน 64 ก็สามารถกดใช้งานและกดยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ขั้นตอนที่ 3 ท่านจะได้รับเงินในวันที่ 5 และ 12 เมษายน 64 ได้รับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง วันละ 2,000 บาทเลยนะครับจะรวมเป็น 4,000 บาท ขั้นตอนที่4เนี่ยวันที่ 5 เมษายนถึง 31 พฤษภาคม 64 ก็เป็นการเริ่มใช้จ่ายเงินในการซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าภายใต้โครงการเราชนะนะครับครับและนี่ก็คือรายละเอียดขั้นตอนอัปเดตล่าสุดนะครับสำหรับโครงการม33เรารักกันสำหรับผู้ประกันตนทุกคนนะครับที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 นะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ